เพิ่งจะจบหน้าร้อนเราก็เข้าสู่หน้าฝน ช่วงนี้อากาศดูแปรปรวนและเปลี่ยนเร็ว ช่วงนี้ก็ไม่แปลกว่าคนไข้โรคปอดก็จะมาด้วยเรื่องไอและวีสมากขึ้น วันนี้เรามาลองดูกันว่าความเชื่อผิดๆของคนไข้โรคหอบที่ทำให้เขาป่วยง่ายในช่วงฤดูฝนนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ย้ำอีกทีใครที่ชอบฟังคลิปสั้น ผมอาจจะไม่ถนัด ผมชอบพูดคลิปยาว ผมชอบขยายความ ผมชอบเปรียบเทียบเพื่อให้เราเห็นภาพ เพราะเจตนาผมอยากให้เราเข้าใจโรคปอดและทางเดินหายใจ เพราะผมเชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้า มันอาจจะเป็นปัญหาของสังคมเรา ยาหอบหืดอันตราย กินบ่อยๆไม่ดี กินมากจะติด กินมากเดี๋ยวตับไตจะพัง ครับนี่ก็เป็นความเชื่อที่เชื่อกันมานาน ย้ำอีกทีครับ หอบหืดเปรียบเสมือนโรคหัวใจ โรคตับ โรคสมอง เป็นโรคเรื้อรัง ถ้าเราไม่ใช้ยา โรคจะดำเนินมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเราจะเข้าสู่ภาวะหอบหืดระยะที่กู้ไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ผมเคยพูดในคลิป หอบหืดรักษาตามอารมณ์เสี่ยงอนาคตแย่คนดูเยอะมาก ลองขึ้นกระดานให้ดูแล้ว ลองไปฟังดูนะครับ หอบหืดเป็นโรคที่ต้องใช้ยาครับ ไม่ใช้ยาไม่ได้ ไม่ใช้ยาไม่งั้นร่างกายและปอดเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะอักเสบง่าย ทุกๆครั้งที่ปอดผมอักเสบเปรียบเสมือนเครื่องยนต์มันจะร้อน อักเสบบ่อยๆ เครื่องยนต์ร้อนบ่อยๆ ปอดผมร้อนบ่อยๆ มันจะกระตุ้นให้ปอดมีแผลเป็นง่ายขึ้นนะครับ คนไข้ก็จะหอบ เดิมทีอาจจะหอบแค่ช่วงฤดูฝนฤดูหนาว ถึงจุดหนึ่งจะหอบตลอดปี หอบง่าย หอบบ่อย ต้องใช้ออกซิเจนเรื้อรัง ดังนั้นไม่ใช่นะครับ ยาหอบหืดใช้นานๆไม่ติดครับ ยาใช้นานๆหมายถึงเราเป็นโรคเรื้อรัง ต้องใช้ยาในการประคองโรค ใช้มากใช้น้อย เดี๋ยวหมอจะเป็นคนปรับ ช่วงที่ดีก็จะลดยา ช่วงที่แย่ก็จะปรับยาขึ้น หอบหืดเป็นการรักษาแนวขั้นบันไดนะครับ อยากให้สบายใจจุดนี้ คนไข้เป็นโรคหอบไม่ควรออกกำลังกาย ไม่ควรว่ายน้ำ ไม่ควรไปยิม ไม่งั้นหอบจะกำเริบ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิต นี่ก็เป็นอีกความเชื่อที่ผิดนะครับ เราไม่เคยห้ามให้คนไข้ออกกำลังกาย หนำซ้ำเราสนับสนุนให้คนไข้โรคหอบเนี่ยออกกำลังกาย ภายใต้การดูแลของแพทย์ หลายคนคนไข้ของผมหรือคนไข้หอบหืดที่สงบแล้ว ที่ใช้ยาและโรคไม่กำเริบเนี่ย จะเห็นว่าหมอเนี่ยรณรงค์ให้ไปปั่นจักรยานไปออกกำลังกาย แต่แน่นอนครับในช่วงฤดูที่น่าเป็นห่วงเช่น ฝุ่นเยอะๆ ฝนหนักๆ อากาศเย็นหรือชื้นมากๆ เราก็แค่เตือน หรือเราจะมีแผนสำรองเราเรียก action plan เมื่อไหร่หอบหืดกำเริบ เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการ action plan ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาฉุกเฉินพ่นหรือยาฉุกเฉินกิน หรือปรับยาสเตียรอยด์พ่นเพิ่มจำนวนเวลา ดังนั้นคนไข้ที่เป็นหอบหืดใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้เลยครับ ออกกำลังกายว่ายน้ำเล่นยิมเล่นฟิตเนสเล่นโยคะได้หมด ถ้าหมอไม่ห้าม และส่วนใหญ่โรคนี้เรารณรงค์ให้ออกกำลังกาย หอบหืดเป็นโรคของเด็ก เดี๋ยวโตมาก็หาย ไม่ต้องทำอะไร ถูกต้องครับ แต่ถูกไม่หมด มีคนไข้บางส่วนที่เป็นหอบหืดตอนเด็ก แล้วจบเวลาเข้าสู่วัยรุ่น หรือเวลาแตกหนุ่มใช่ไหมครับ แต่มีคนไข้อีกไม่น้อยที่เริ่มกลับมาเป็นหอบหืดในวัยทำงาน นั้นมันจะเป็นช่วงแก็บช่วงว่าง ก็คือในราวๆอายุ สิบสองถึงยี่สิบ เนี่ย บางคนจะไม่กำเริบ แต่ไปกำเริบอีกทีตอนช่วง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ หรือบางคนไปกำเริบอีกทีตอน สี่สิบ ห้าสิบ อันนี้บอกไม่ได้ หากเราเคยเป็นคนไข้หอบหืดตอนเด็กนะครับ และเรามีอาการไอบ่อยๆ ถึงแม้เราจะไม่วีสก็ตาม ไอบ่อยๆ หรือไอเรื้อรัง ควรจะเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยว่าไม่ใช่เป็นหอบหืดนะ แน่นอนครับผมพูดเสมอไอเรื้อรังไม่ใช่มีแค่หอบหืด อาจจะเป็นภูมิแพ้ อาจจะเป็นหลอดลมอักเสบ มีสารพัดสาเหตุ แต่สำคัญที่สุดคือถ้าเราเป็นหอบหืด เราต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาและติดตามและเฝ้าระวัง ยังมีคนไข้ไม่น้อยนะครับ พอเป็นหอบตอนเด็กๆ โตมาเนี่ยเข้ามหาลัยก็ไอ <coughs> แต่ก็คิดว่าไอเล็กไอน้อย จนกระทั่งวันดีคืนดีต้องมาห้องฉุกเฉิน เพราะหายใจหอบเหนื่อยเสียงวีส แล้วไปเจอว่าตัวเองเป็นหอบ ซึ่งภาพอย่างนั้นเราไม่อยากให้เกิดในสังคม ดังนั้นถ้าเราเคยมีประวัติหอบหืดตอนเด็ก แล้วโตมามีอาการทางปอด อาการทางทางเดินหายใจก็แวะปรึกษาหมอปอดใกล้บ้าน หอบหืดไม่มีอะไร ไม่ได้เรื่องใหญ่มาก ไม่ได้อันตราย มันก็แค่ไอแล้วก็เสียงวิดวิด ใช้ยาพ่นฉุกเฉินอย่างเดียว หายแล้วก็จบครับ แยกย้ายครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาทั่วโลกไม่ใช่แค่ปัญหาเมืองไทย ผมเองก็เคยทำคลิปว่าถ้าใช้ยาฉุกเฉินอย่างเดียวรักษาหอบหืดอันตรายแน่ หอบหืดเนี่ยเราไม่ได้รักษาด้วยยาฉุกเฉิน ถ้าเทียบง่ายๆคือคนไข้ที่เป็นโรคปวดหัว เราไม่ได้รักษาด้วยการใช้พารา คนไข้ที่เป็นโรคปวดพวกปวดข้อนิ้ว ข้อเท้า ข้อเข่า เราไม่ได้รักษาด้วยยาอักเสบหรือยาแก้ปวด เรารักษาที่ต้นเหตุครับ จริงไหมครับ หอบหืดก็เหมือนกันครับ อาการไอ อาการหอบ อาการเสียงวีสเป็นเพียงแค่อาการ การที่เราใช้ยารักษาอาการเท่านั้นเนี่ยมันไม่จบ เผลอๆมันจะทำให้คนไข้ดื้อยารักษาด้วยซ้ำ ดังนั้นคนไข้ที่มีความเสี่ยงหรือเข้าเกณฑ์ว่าเป็นหอบหืดแนะนำนะครับ ควรจะเข้าสู่กระบวนการรักษาหอบหืด เข้าใจครับว่าเราคงไม่อยากไปโรงพยาบาลบ่อย แต่เชื่อผมครับ คนไข้หอบหืดแม้กระทั่งคนไข้ผม ถ้าดีแล้วเนี่ย สี่เดือนค่อยเจอกันที ปีหนึ่งเจอกันสามครั้ง นะครับ ให้เฝ้าระวังอยู่ในสายตาหน่อย เป่าปอด เอ็กซเรย์ปอด เพื่อดูว่า หอบหืดของเรามันทรงๆอยู่ ถ้าดีแล้วบางคนหกเดือนยังมีเลยครับ โอเคนะครับ ดังนั้นการใช้ยาฉุกเฉินอย่างเดียวไม่ควรครับ เหตุผลคืออะไรผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ความเชื่อผิดๆของหอบหืดที่ผมอยากให้เราลองกลับไปทบทวนและใส่ใจ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเจอกันในยามที่เราหอบเหนื่อย เราจะได้เจอกันในยามที่คุณปกติ ไม่ได้หอบมาก ไม่ได้เหนื่อยมาก เพราะเจตนาของเราคือไม่อยากไปเจอคุณในห้องฉุกเฉิน หรือไม่อยากเจอคุณใน ไอ ซี ยู ขอให้หน้าฝนนี้ผ่านไปได้ด้วยดี คนไข้หอบหืดสู้ๆครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม